ขอบคุณพ่อจริงๆนะครับคุณนี่มันคือแบบที่สุดของผมแล้ว
ครับ
ผมอยากได้อะไรคุณก็ทำให้ผมอะ
ผมจัดให้ทุกอย่าง
นะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนิ๊กกี้ ณฉัตรนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับพ่อสุดที่รักโกบอยมากๆนะครับเพราะว่าผมเนี่ยได้บอกโกบอยว่าผมอยากใช้เวลาอยู่กับผู้หญิงที่ผมรักที่สุดในตอนนี้
เหรอ
หนึ่งวันผมรักเขาที่สุดแล้วนะในใจตอนนี้ถ้าเต้นก็คือดังก้อยๆเลยอะ
ไหน จริงเหรอ
มีแค่นั้นขอต้อนรับน้องก้อยนะครับ
เย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะว้าย
้
<laughs> ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องก้อยเจอกันแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้คือยังไงคะ
คือความฝันของผมเนี่ยผมอยากเดทกับคุณหนึ่งวันครับคุณ
อ๋อเห
อ๋อ
ก้อยครับ
รอ
ครับ
เพราะว่าผมเนี่ย
ฝันมานานหรือยังคะเนี่ย
อืม
คือตอนแรกผมก็แค่ อย่า
พูดหรอ
เปิดเสียงโทรศัพท์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
โอ้ย
สปอนเซอร์
โอเคเชิญรับเลย คุณรับเลยโทรหาคุณโทรกลับหาลูก
เหี้ยสปอนเซอร์นะ
โอ๊ย
ทำอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้
ช่วงนี้เหรอคะทำงานค่ะอันนี้มองอะไรคะเนี่ย
มองไอ้นี่ครับตั้งแต่ผมคุณลงมาเลยครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยเจอผู้หญิงคนไหนที่หน้าตาน่ารักและผมสวยเท่านี้มาก่อน
โอ้ย
<laughs>
ก็ค่ะพี่นิกกี้เขาเป็นคนปากหวานอย่างนี้อยู่แล้วไหมคะเขา
มากเขาไม่ได้ว่าเขามีเสน่ห์กับเพศทุกท่าน
ผมว่าผมจีบใครมาเอาเฟิร์น
เฟิร์นไม่ได้จีบ
ไม่ได้จีบนะโฟ
โฟอยากจะได้แต่ไม่ถึงอยากจะจีบนะแต่เขาไม่เอามัน
เขาติดแฟน
เขาติดแฟนเขามีแฟน
อ๋อเขามีแฟนแล
โฟติด้แฟน
แล้ว
ว
ไม่ดูเจไมมีไหม
โอ้โหอันนี้ก็คือหมดหวังเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันหมดแล้ว
แต่ที่ผมชอบจริงๆคือใคร อย่าสิตอบเลย
ตอนนี้เนี่ย
ตอนนี้ถ้าเกิดผมชอบสุดแล้วคุณ
อย่าโลกอย่าโลก
วันนี้คือผมนะขออนุญาตนะครับผมเนี่ยขอเป็นแฟนกับคุณหนึ่งวันนะครับ
อืม
และเราก็ไปเดทกันนะครับแต่ว่าในเมื่อเราจัดทริปไปเดทสุดพิเศษกันแล้วเนี่ยก็
อ๋อ ค่ะ
อืม
เลยอยากมีแบบภาพคู่
อืม
อ๋อจะได้เก็บไว้เป็นที่ระลึก
อะไร น่ารักน่ารักภาพสวยๆลง IG อะไรเงี้ย
ตาหวานมากมองตาไม่กระพริบเลย
ตาหวานมากชอบคำนี้จังเลย
เรามองตาไม่กระพริบเลยค่ะแล้วไงต่อ
มีภาพสวยๆลง IG อะไรเงี้ยเพราะว่าผมลงคนเดียวอะไรมันน้อยอันนี้เกี่ยวก้อยกันดีกว่า
<laughs> อ๋อโอเค อ่ะเกี่ยวก้อยกันหน่อ
อ่า
วัน
ย
โอเค
นี้โกบอยก็เลยบอกว่าโกบอยจ้างช่างภาพ
ครับผมส่วนตัวเลย
ดังไหมคนนี้ดังไหม
คนนี้ดังเขาดังดังในโลกไอ้นี่ครับการถ่ายภาพ
อ๋อ อ๋อเหรอ
เขามีกล้องวันนี้เขาใช้กล้องไลก้านะมาถ่ายคุณนะ
เหรอ
ผมบอกว่าขอเลยลูกสาว
โหแล้วคุณไปจ้างเขาเท่าไหร่เนี่ยเขาเอากล้องไลก้ามาถ่ายเลยเหรอ
รู้สึกจะ20,000 กว่าบาทเฉพาะถ่ายรูปอย่างเดียว
โอ้อุ้ยทุ่มทุนมาก
เฉพาะถ่ายรูป
เออ
แพงกว่าก้อยเหรอเฉพาะค่าถ่ายรูปเนี่ย
<laughs> จริง
ก้อยนี่มึงจ้างมา 5,000
<laughs> แพงกว่ากูอีก
ก้อย 5,000 เองนะแต่ใครจะมาก็ตามของเดียวตั้งแต่กรุงเทพถึงพัทยาอย่าปล่อยมือผม
เอ้ย
นี่
ไหนช่างอยู่ไหน
เอ้ยอาจจะตากล้องแล้ว
ผมนัดตากล้องไว้เดี๋ยว มาพอดี สวัสดีครับพี่
อ้าวเอ้ย
พี่ตะก้องเชิญนั่งเลยครับพี่ หัวเราะอะไรนิกกี้
โกเอาใครมา
หัวเราะอะไรหัวเราะอะไร
โอ้ย
โอ้โหเป็นหลักเลย
ไอ้เหี้ยนี่ มันห้ามไม่ได้
น้องสาว
ไอ้แจ็คมึง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โกเอาใครมา
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ไอ้แจ็ค
สบายดี
สวัสดีค่ะ
โอ้ดูซีรีส์ประจำเลย
โอ้ยตายแล้วคาเมียโอ้ยโอ้ใครมา
โอ้ยค่ะ
โอ้ โก
ไอ เอาเป็นฟิล์มหรือว่าช็อตอะไรก็ได้หมดนะครับ
ได้หมดนะครับผมได้ครับ
โกนี่
วันนี้เหมา
ทั้งชีวิตผมนะผมไม่เคยได้ไปเดทกับก้อยเลยอ่ะนี่คือครั้งแรกที่ผมจะได้ไปใช้ชีวิตกับก้อยแล้วคุณเอาใครมาขึ้นรถเนี่ยคือทุกงานต้องมีมึงมา
แล้วยังไง เก้าด้วยพี่ดีครับ
ดูหนังเอ็กอันใหม่ยังที่เขาส่งมา เมื่อวานอ่ะโอ้ย
เหรอครับใครส่งครับ
แล้วเสียงมันอะไรลุงลงมาอยู่กับลุงลงเยอะไปนะเสียงมันเป็น
อยู่ไงลงบ่อย <laughs>
เสียงมันเป็นลุงลงกันนะเสียงมึงอ่ะ
ติดแกติด
คุณแจ๊คครับ
ครับ
ผมพูดกับคุณตรงๆนะเพื่อนกันนะ ผมชอบน้องก้อย
คุณน่ะเหมาะแล้วผมว่าดูคือจับต้องอ่ะดูในไอจีอย่างเดียวนะคือมองแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่มันราศีมันตรงกันมันเหมาะกันอะไรเงี้ยมันดูน่าจะแบบไปทิศทางเดียวกันได้เพราะว่า
เหรอ
คุณได้ดูไหมถ้าไอ้ผมไปออกท่าหนูรับ
ดู
ผมเหมาะกับใครจริงๆแล้ว
มึงเหมาะกับก้อยแต่สองคนนั้นเดี๋ยวเจอกู
<laughs> มีคนคอมเมนต์เยอะนะบอกเอาแจ็คแฟนฉันขึ้นรถ
ต้อง ว่า
จริงพี่มาออกให้หนูด้วยนะค
หน่อย
ได้เดี๋ยวพี่ไปออกเลยพี่ไม่เล่นหนูใจสองคนนั้นโดนพี่
ะ
หนูรอดแล้วแหละหนูรอดแล้ว
ไอ้นี่มันหนัก มันควบคุมไม่ได้นะโกแล้วทำไมคนอื่นมีเยอะแยะไอเลโออะไรก็ได้ทำไมถึงต้องเอาไอ้แจ็คมา
จบ เล่าดีกีมาดิไม่โกบอยต้องบอกมันว่าที่เอาผมเพราะว่าอะไรผมจบอะไรภาพยนตร์ไอ้คู่คุณเนี่ยอะอย่างสักรูปหนึ่งเลย
ก็คุณเป็นคนพูดเลย
เอา
ก่อน
วันนี้สมมติ
สักรูปหนึ่งอะสมมติอะของคุณเนี่ยอะนี่เป็นไงส่งให้ตลอด ส่งให้ไม่อันนี้เอาเป็นมุมแบบเอามุมรักกันนะมุม
ค่ะ อ๋อละกัน
แฟน
แบบอารมณ์
ค่ะ
มึงแฟน
เหมือนเดทอะรูปเนี้ยนะอารมณ์ประมาณเหมือนรูปแต่แพงนะกล้องนี้แพงนะ
ค่ะ อ๋อ
คุณเพิ่งซื้อคุณซื้อกล้องมาเพื่องานนี้เลยถูกป่ะ
เอามาขายเพื่อนอีกก้อยนั่นแหละ ถ้าตัวนี้เนี่ยผมปล่อย
แต่ตาเหลือกแล้วตาเหลือกแล้วตาเหลือกนะตอนพูดตาเหลือก
กล้องไม่มีจับ
โอเคตาเหลือกนะเอางี้ถ้าคุณถ่ายสวยผมซื้อคุณให้ก้อยวันนี้เอา
รวมเลนด้วยได้ไหมรวมเลนด้วยได้ไหม
มีคิวไหมใส่ง่ายๆ
มีครับ
เอาคุณซื้อให้ก้อย
โอเคครับได้ครับบอส
พอแล้ว
ผมซื้อกล้องเลยซื้อกล้อง
บอสบอสบอส
บอสแล้ว
ให้ก้อยเลย
ตั้งใจเลยตั้งใจเลย
เฟรมคือจับมือแล้วก็เอาดีอออกมาหน่อยว่าให้
อ๋อ
อ่าอดหน่อย
คนเนี่ยอุ้ยรวยจังเลยอะไรเงี้ย
ท้องใหญ่
คนชอบคนชอบคนชอบ
นี่ลงทุน
ตุนเลย
คราวที่แล้วเคยถ่ายผมแล้วทีนึง
ขอเพื่อไอทีน้องก้อย
ค่ะ
มืดมาก
น้องก้อย
ครับด้วยนิกกี้
ผมน่ะรักคุณจริงๆเลยคุณรู้ป่ะคุณแจ็คผมไม่เคยรักใครเท่าคุณมาก่อนเลย
กราฟ เต็มกราฟเลยอ่ะ
คุณมันให้ผมเต็มๆเลย
เต็มแต่ลูกค้าไม่เรียกกูนะไอ้สัส
อ่ะโอเคได้งั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกัน
โอเค
คุณต้องวันนี้ต้องถ่ายรูปให้ผมกับพ่อเยอะๆนะ
เดี๋ยวจัดให้เลย
แล้วคุณชงให้ผมหนักๆเลยนะ
ผมชงให้เต็มกราฟอ่ะแต่เพื่อให้ก้อยขอไลน์ให้กูด้วยวันนี้ ขอไลน์ให้กูด้วย
แต่เขาจะเปลี่ยนตัวแล้วนะ
เหรอไหมคะ
มีอยู่วันนึงก็โทรมาหาผมก็บอยเขาบอกว่าต่อจากนี้ไปเขาจะเปลี่ยนการใช้ชีวิตแล้ว
ค่ะ เป็นยังไงคะ
ทำไม
ต่อไปนี้แจ็คแฟนฉันจะมากินเหล้ากับนิ๊กกี้ ณฉัตรแล้ว
เหรอ
เอาแล้วแต่ก่อนหน้านี้ไม่กินเหรอคะ
จิบไวน์ พี่ไม่ดื่มสุราเลยพี่ไม่เอาเลย
ตุลา
อ๋อ
แล้วก็
ไม่เอา
คือพี่เนี่ยเริ่มเพราะว่าพี่ไม่ค่อย เพราะว่าไอสุราเนี่ยมันดื่มแล้วมันมีหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยพี่พูดตรงๆนะก้อยนะ
อ๋อคือพี่ไม่มีอารมณ์พี่ก็เลยต้องกินเข้าไปอย่างนี้เหรอคะ
ใช่แล้วพี่เครียดอะไรเงี้ย
เครียดเรื่องอะไรเครียดเรื่องอะไร
เออพี่เครียดเรื่องอะไรคะ
เครียดเรื่องอะไร
ขากล้องพี่หายตอนนี้
เครียดเรื่องอะไร
ขายต่อไม่ได้แต่ก็อ๋ออยู่นี่
เครียดเรื่องอะไร
หายเครียดแล้ว
ต้นหอมพิมพ์มาหาผมอะ บอกทำไงดีแจ็คแฟนฉันโทรมาขอชักใส่
พี่เลื่อนไปเจอรูปเขาในไอจีแจ่มจริงๆอะแต่เราก็เดี๋ยวเราสนิทกับเขาไงเราก็ขออนุญาตเขาดีๆก่อน
เขาให้ไหม
เขาบอกได้เลือกรูปไปกันละกันอะไรเงี้ยเขาบอกได้
แล้วเรียบร้อยไหม
เรียบร้อย
ต้นหอมหน่อย
แต่กับก้อยพี่ยังไม่เคยนะ
อย่าไล่ตัด
ผมไม่ทำไง
คุณเนี่ย
เพราะว่านี่แฟนเพื่อนอุ้ยหลุดไปแล้ว มันเหมือนรู้สึกว่าเป็นแฟนไปแล้วอะแต่มันองศาไม่ได้ไง
แฟนเดย์
แฟนเดย์ไง
วันนี้ก็เป็นแฟนเดย์
โกบอยนี่คุณจะพาผมกับก้อยไปเดทที่ไหนครับ
วันนี้จะพาไปเที่ยวทะเลพัทยาครับ
แล้ววันนี้ไม่ได้ไปกันเฉยๆนะการเที่ยวในกระเดทวันนี้เดี๋ยวทีมงานทั้งกองเปลี่ยนรองเท้ากันก่อนแล้วก็ไปเที่ยวกัน อาหารมาแล้วต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราได้มาเดทกับน้องก้อยเนี่ยก็เพราะพี่แซมเหมือนกัน
เขาทำไม
เขาเล็งเห็นว่าผมกับน้องก้อยเนี่ย ดูแบบเหมาะกัน
เข้ากันมากเลยครับ
ดูเข้ากันไหมพี่เอาถามตรงๆเลยอะไม่เตรียม
เข้ากันมากเลยวันนี้ผมก็เลยเตรียมรองเท้ามาอยากให้เดินด้วยกันนาน
ๆนี่ แต่โทษนะสั่งอะไรยังเนี่ย
เดี๋ยวสั่งกะเพราหมูสับไปแล้วเดี๋ยวรอเขามาเถอะ
มึงมานั่งน้อยใจอะไรเนี่ย
ไม่ได้น้อยใจเดี๋ยวรอก็เพื่อนก็เดี๋ยวให้มาถ่ายรูปไงถูกไหมล่ะ
แล้วทำไมไม่มานั่งด้วยกันอ่ะงอนอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการให้เอาให้ เองมีความสุขข้าก็ดีใจแล้ว
ไม่งอนนะ
ไม่งอนไม่งอนเดี๋ยวกินกันให้เต็มที่เลย
โอเคโอเค อาหารมาแล้วมาก้อยอ่ะ คุณนั่งนี่ก่อนคุณนั่งนี่ก่อน
ฮะ
เฮ้ยกูบอกให้นั่งก็นั่งดิ คุณอย่าดื้อดิ
ได้
คุณกำลังจะเป็นผู้กำกับแล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะวันนี้ผมอยากให้คุณคิดพล็อต ผมกับน้องก้อยหน่อยการที่จะมาเดทกันหลังจากที่ทานข้าวเสร็จแล้วเนี่ยคุณคิดว่าผมกับก้อยควรจะทำอะไรกันต่อ
คือบอกได้เลยว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่สิ่งสำคัญเลยคือเท้าของคุณจะปลอดภัย เพราะว่าการเดินของคุณเนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องกับพลิกข้อเท้าข้อเท้าเนี่ยเพราะคุณเลือกรองเท้าถูกแล้วผมเป็นคนเล่นรองเท้าผมรู้
สำหรับคุณที่เล่นรองเท้ามาวันนี้คุณใส่แอดด้า
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวผมเอาไปปล่อยต่อ
ขายได้ไหมเพราะว่ามีราคานะปกติเนี่ยพี่แจ็คนะครับเป็นคนที่ไม่สามารถวิ่งได้ หรือว่า burn ได้ แต่วันนี้คุณสามารถจากตรงนี้ วิ่งไปตรงนู้น
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ไม่แต่ว่าพี่แอมอันนี้ผมอยากรู้ว่าสำหรับแอดด้าเนี่ยมีรองเท้าพิเศษสำหรับคนที่น้ำหนักเยอะๆไหม
ครับที่จริงตัว
แบบที่พี่แจ็คบอก
True Density เนี่ยตอบโจทย์เลยนะ
ครับ
นี่
เวลาเราไปซื้อเนี่ยเราดูที่ tag จะมีโลโก้ True Density ขึ้นมา
อ่าฮะ
อยู่บน tag ตัว
ครับ
True Density เนี่ยเป็นตัวใหม่ที่เราผลิตขึ้นมาเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยน่าจะตอบโจทย์ตัวที่คุณแจ็คอยากได้ครับ
อืม ครับ
เอางี้หนูเดี๋ยวหนูถ่ายงานเสร็จแล้วไปกินข้าวพอผมเสร็จเดี๋ยวผมจะไปเดินเล่นทะเลแล้วไปรีบกินรีบกิน
ได้ก็เดี๋ยว ผมกินของผมเลย นี่ไอสัตว์เอากูมาเหี้ยให้แดกกับเขา เนี่ย
นี่
มาเพื่ออันนี้แล้วก็ให้กูถ่ายรูป ชงให้มัน
หิวจริงนะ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  หิวจริงนะ หิวจริงนะครับ
พอคัดเลยนะ
ทนไม่ไหว
ผมถามคุณหน่อยคุณก้อย
ทำไมคะ
วันนี้ผมชวนคุณมาเที่ยวทะเลเนี่ยนานยังที่คุณไม่ได้มาทะเล
ไม่นานมากเพิ่งมากับเพื่อนนะดิแต่กับผู้ชายก็อาจจะ
มากับผู้ชายครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ฮะ มากับผู้ชายครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ครั้งนี้แหละ
คนจีบคุณเยอะไหม
รวมคุณปะล่ะ
มากับพวกพี่มากันคนที่ไหนครับ อ๋อพี่อยู่ระยองโอเคโอเค
ไม่เยอะไม่เยอะปกติปกติ
เหรอ
ปกติ
ผู้ชาย
แล้วจีบคนเยอะไหมเราอะ
ผมไม่มีผมน้อยคนเดียวผมจีบคนเดียว
ล้อใครอะ
คุณก็รู้
นี่
คุณก้อยคุณอย่าไม่รู้ คุณก็รู้ แต่กล้องรู้ไหมกล้องเห็นไหม คนดูจะรำคาญกางเกงกูไหมเนี่ย ท่านผู้กำกับผมอยากแบบ ได้ feel แบบมองตาดูที่ชายหาดแล้วมันดูแบบอบอุ่นโรแมนติกเล่นยังไงเล่นดูหน่อย
ได้ เอาแบบว่าอบอุ่นใช่ไหม
อบอุ่นโรแมนติกอ่ะ
เคยดูเรื่องไททานิกไหม
แจ็คขับรถ
แจ็คดอสัน
แต่อก
เนี่ยห่วงอีกแล้ว ไม่เอาดีกว่าผมไม่กล้าเพราะว่าคุณจ้างผมมาถ่ายรูปแต่ผมแค่จะทำให้คุณดูว่าประมาณอย่างเงี้ย
ประมาณนี้
ประมาณนี้พอประมาณนี้
ยังไง แล้วก็
แต่ไม่มีอย่างนี้นะไม่มี
ไม่มีตุ๊ก
ไม่เอาเหมือนแต่ก่อนอย่างนี้ไม่เอานะ
ไม่เอาตุ๊กไม่เอานะ
จักรแล้เป็นไงจักรแล้เป็นไงจักรแล้
ถ้าไปแบบ แต่ก่อนจะอย่างนี้ไงแต่
กูรู้
ไม่ได้ ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
เอาแน่
เอาจริงแล้วนี่เอาจริงแล้ว
มึงเอาแน่ มึงเอาแน่ยังไงไอ้สมมติไอ้นี่เป็น
หัวเรือดิ
ไททานิก
หัวเรือ
หัวเรือไททานิก
แจ็คกับรถ สวย
ดึงมือออกนะ
เฮ้ย
ดึงมือออกนะ
ขออีกอันหนึ่ง
ทำอะไรคะ
ไอ้นิกกี้เขียน นิกกี้รักก้อย
นี่
ทะเลเอ้ยขอไม้หน่อย
N นี่ได้ไหม N แล้วก็หัวใจแล้วก็ G
ถูกต้องครับ
โอเคครับ เนี่ยไปเม้นช่องน้องก้อยเนี่ยเกือบ 9,000 คอมเมนต์คุณรู้สึกไงมั่ง
ใช่ ไม่แต่ขอบคุณ FC มากทุกคนน่ารักมากๆมากๆมากๆเลยค่ะ
แล้วตอนนี้นะครับกำลังจะครบ3 ล้านวิวแล้วนะครับ
ใช่
บอกกันอีกครั้งนะครับว่าเราเนี่ยไม่ลืมสัญญาแน่นอนนะครับที่เราคุยไว้กับ FC ว่าถ้าเกิด2 ล้านวิวเนี่ยเราจะขึ้นเรือ
ขึ้นเรือเลย
ขึ้นเรือตอนนี้ผมมีผู้ชายคนเดียวคุณสนใจไหมแล้วถ้าขึ้นเรือเนี่ยไม่ต้องยังไงไม่ต้องมีอะไรเปล่าแล้วจะไม่ต้องยังไงไม่ต้องยังไงต้องยังไง ต้องยังไง
ต้องมีรองเท้าที่ดีด้วยต้องขึ้นไปกับเรา
ก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดแอดด้าซื้ออีกขึ้นเรือก็ต้องมี
ดื่มน้ำสาบานดีกว่าผู้บริหารดื่มน้ำ
มา พี่มาเร็วพี่มาเร็ววันนี้ไม่เป็นไรครับผู้บริหารกับเราก็ถือว่าแก๊งเดียวกันนะครับวันนี้ดื่มน้ำสาบานว่าแอดด้าจะอยู่คู่กับช่องนิ๊กกี้ ณฉัตรและก้อยเนตตี้ดีมตลอดไป
เย้ สัญญาแล้วนะคะ
การดื่มเนี่ยคือเปรียบเสมือนเราเป็นพี่น้องกันพี่
มิตรภาพค่ะ
ผมเอามือ
ถ้าเป็นคนสมัยก่อนคือกรีดเลือดอย่างนั้นเลย
ไป
พี่ไป
ดื่มเลยดื่มเลย โอเค ว่าไอ้นี่นิกกี้กล้าคนเดียวแล้วพี่เขากล้า